ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Flash Party นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เปิดให้บริการจริงอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยวิธีการเล่นนั้นก็คือประมาณ Smash Brother ครับผมก็คือจะมีปุ่มแบบว่าโจมตีกับโจมตีหนักนะครับกดทิศทางในการเปลี่ยน combo ได้ด้วยแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับมีการจับทุ่มมีการป้องกันมีการกระโดดนะครับแล้วก็เห็นเปอร์เซ็นต์บนหัวของศัตรูไหมครับอ่านั่นแหละถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนอกฉากได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำอีท่าไหนก็ได้ครับเพื่อให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนอกฉากนะครับโอเคอ่าทฤษฎีก็นะง่ายๆครับแต่ปฏิบัติเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างยากครับต้องฝึกฝนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ศัตรูยังไม่เด้งออกไปอีกยังไม่เด้งอีกหรือยังไม่เด้งอีกหรือเด้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะตายได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับเวลาศัตรูเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งไปกดนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นอมตะอยู่นะครับ นี่แน่ผมชาร์จต่อยชาร์จต่อยลูกเดียวเสยอีกต่างหากเป็นไงเรา ชาร์จต่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเขาปล่อยจอยแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยต่อยต่อ งัดเข้าไป งัดลอยบนฟ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย อืมกดพลาดไปนิดเดียวครับผมไม่เป็นไรยังยังได้อยู่ยังได้อยู่เอ้ยศัตรูทำอะไรผมไม่ได้เลยครับค่อนข้างดีครับโอ้เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เอ้าเขาจะลงไปทำไมเรานี่แน่ นี่แน่ ขึ้นมา ขึ้นมาก็โดนอีกเรียบร้อยครับผมจบไปครับวิธีการเล่นก็ประมาณอย่างนี้แหละครับผม อ๋อแล้วก็เกมนี้มัน Exclusive สำหรับ TapTap นะครับคือถ้าเกิดใครจะไปดาวน์โหลดใน store ไม่มีนะต้องดาวน์โหลด TapTap มาก่อนนะครับแล้วก็ต้องล็อกอินด้วยนะครับก็มันล็อกอินในเกมก็ได้หรือว่าจะล็อกอินตรง TapTap ก็ได้นะซึ่งผมเคยลองล็อกอินด้วยตัวของ Google หรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ให้ล็อกอินเว้ยผมก็เลยล็อกอินผ่านทางอีเมลนะครับก็ง่ายๆแค่กรอกอีเมลไปแล้วก็กดล็อกอินแค่นี้แหละอ๋ออย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะแล้วกดล็อกอินแค่นี้แหละแล้วมันจะให้เรากรอกรหัสผ่านอ่ารหัสผ่านมันจะส่งมาทางตัวของอีเมลเราก็เอารหัสในอีเมลเราเนี่ยมากรอกแค่นั้นแหละนะก็ทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นจะเข้าไปเล่นไม่ได้ครับ ส่วนโหมดของเกมนี้มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับก็คือยืนพื้นจะเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง เนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีแบบว่า สอง วี สอง ด้วยตะลุมบอลด้วยแล้วก็จะมีการจัดปาร์ตี้ด้วยแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเล่นไปเรื่อยๆเก็บดาวไปเรื่อยๆนั่นเองซึ่งดาวเนี่ยก็ได้จากการเล่นเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นก็กว่าจะเปิดระบบครบนี่ก็เล่นหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับคำถามต่อมาคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายนะครับมันจะมีระบบโซเชียลนะฮะก็คือเอาไว้ทำการค้นหาผู้เล่นแล้วก็ add พง add เพื่อนกันไปนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างห้องศึกกระชับมิตรได้ด้วยนี่เห็นไหมครับคนสร้างห้องกันไว้เต็มเลยเราก็สามารถที่จะสร้างห้องเอาไว้นะฮะแล้วก็ให้เพื่อนเลยเข้ามาจอยอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันๆกันไป เมื่อกี้สู้ยังไม่มันครับขอลองสู้กับคนนี้ดูครับไม่เคยเจอมาก่อนครับไม่รู้เป็นไงบ้าง อุ้ยโอ้โหมีมีวางหมวกมีวางหมวก โจมตีไม่ได้สินะ เออผมว่าโจมตีไม่ได้ เนี่ยมันพยายามจะไปตรงเอ statue ของมันตลอดเลย นี่แน่นะ มายากลเยอะนักหรอมายากลเยอะนักหรอมายากลเยอะนักหรอ มายากลเยอะนี่แน่ผมก็ต้องระวังเหมือนกันผมก็ต้องระวังเหมือนกันนี่แน่ผมชาร์จต่อยไงตัวนี้มันกดค้างไว้ได้ไงชาร์จต่อย เอ้ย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 กระเด็นกระเด็นเหมือนกัน นี่แน่นี่แน่ เอ้ยแตกยัง ยังไม่แตกอีก แตกเถอะ เออแตกได้แล้วเออ ถอยก่อนถอยก่อน เออ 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 <laughs> มาอีกมาอีก มาอีกพี่ก็ต่อยอีก มา เออโอเคแตกไปอีกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชาร์จรออุ้ยอุ้ยโดนโดนหมกโดนวัว เออ เออต่อยรัวๆครับผม ต่อยรัวๆไม่ให้ขึ้นมาดิ ว้ามาละขึ้นไหมไม่ขึ้นครับจบไปครับผมแหมมันจริงๆแบบนี้ ตัวนี้มันเล่นง่ายด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก ส่วนตัวละครเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายล่างนะครับก็เรียกได้ว่ามีมากกว่า closed beta หลายตัวเลยนะครับซึ่งเราก็จะได้รับตัวฟรีมาค่อนข้างเยอะนะครับคือไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นะก็คือเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสะสมดาวเนี่ยก็จะได้รับตัวละครฟรีหลายตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นๆไปเถอะเดี๋ยวก็ได้นะฮะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเห็นไหมครับและเดี๋ยวมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเมื่ออัปเกรดไปแล้วเนี่ยก็จะมีท่าให้เลือกได้หลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอตัวละครเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีการโจมตีที่มันแตกต่างกันไปก็ได้แล้วก็นอกจากนี้ยังมี costume ด้วยนะครับเป็นไง หล่อเหลาครับผมโอ้อันนี้แบบว่าดูหลุดโลกไปเลย แน่นอนว่าได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะครับก็สามารถที่จะฝึกฝนได้นะครับเราจะได้เอาน้องคนนี้ไปเล่นได้อย่างถนัดมือนั่นเองครับ เดี๋ยวดูน้องคนนี้ในการโจมตีเป็นไงบ้างนี่ตีธรรมดาเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดกดบนโจมตีเป็นแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็กดล่างโจมตีเป็นยังไง สไลด์นั่นเองครับผมโอเคอ่ะจับทุ่มสิ เออจับทุ่มโอเคแล้วลองใช้ skill ไม่ใช่ skill ต้องบอกว่าโจมตีหนักจะดีกว่านะครับโจมตีหนักนี่มันแบบ dash ไปฟุบฟับฟุบฟับเนี่ยนะถ้า dash โดนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไหนลองกดด้านบนดูสิโอเคเป็น somersault kick ครับเตะสองจังหวะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกระโดดแล้วลงลงด้านล่างล่ะโอ้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องฝึกดีๆครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะกะผิดแล้วก็ร่วงได้นะครับโอเคก็เรียกได้ว่าน่าสนใจครับตัวละครตัวนี้ หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะได้รับตัวละครอย่างรวดเร็วเนี่ยก็มาที่ร้านค้าก็ได้นะครับจะได้ซื้อไปเลยเนาะรวมไปถึง costume ด้วยนะฮะอ๋อแล้วก็จะมีพวกเศษของตัวละครที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะซื้อเศษเนี่ยเพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้นะครับก็จะอยู่ที่บริเวณด้านขวาบนนะครับที่เป็นขีดสามขีดนะครับก็ที่สำคัญสำคัญหน่อยเนี่ยก็จะเป็นจดหมายใช่ไหมเขาแจกของมาค่อนข้างเยอะนะครับตัวละครก็แจกนะแล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าแน่นอนครับว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นภาษาไทยนะครับมันจะมีการตั้งค่าภาษาด้วยซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตั้งค่าอื่นๆแล้วก็ให้ไปเลือกคำว่าข้อความนะครับเออนั่นแหละมันจะไม่ได้ใช้คำว่าภาษาไทยมันใช้คำว่าข้อความเลือกอันนี้ปั๊บมันจะ refresh เกมนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็จะกลายเป็นภาษาไทยเลยนะครับก็เรียกได้ว่าอ่านแล้วก็เข้าใจค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเชียวส่วนเรื่องของกราฟิกก็มีปรับนะครับก็อันนี้แล้วแต่เครื่องท่านผู้ชมแล้วกันว่าไหวแค่ไหนครับ ก็เป็นว่าสำหรับเกมนี้รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับแบบสู้กันมันๆเตะจนแบบว่าออกไปนอกจออะไรเงี้ย Flash Party ตอบโจทย์ครับ